Minecraft นะครับ ผมอาจจะ โกงนิดๆนะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เอ๊ะโดนขัง ไม่ได้โดนขัง คิดออกจะไม่มีอะไรแม้แต่อันเดียว โอเคครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยจะ โกงเอาสักนิด หน่อย ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ให้ดีๆ ตัด เอ๊ะฟักทองยังไม่ใหญ่สักอัน
ไปไหนนะ มานี่
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ตัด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 ไม้อ้าวฝนตก เข้าบ้านไปหน่อย โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้โคตรโกงแหลกเลยครับเน็ตยัง โกแหลก โอ้ย แหลกแหลกโอ้ย จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว crafting table crafting table crafting craft โอเค ก็ ไปสักครู่ หมดสภาพแล้ว อีอีนะครับ มันอะไรกันนักหนาอีอีนะครับ ขุดไป ขุดไปขุดไป ไปขุดไป ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เปลี่ยนตัวใหม่ โอ้ ครับนะครับ เนี่ย เสื้อ กางเกง รองเท้า ดาบ พีเอส พีเอส โอ้ย โอเคครับ ขอโทษทีครับลืมตัวไปว่าถ่ายคลิปครับ ต่อไปเรื่อยๆ เอ้ย สวยเลย ขุดไปนะครับขุดไปไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้น
น้อย
โอเคครับถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปนะครับ
น้องน้องน้อง
ไม่มีอาหารทำไงดีครับ ทำไงล่ะ
วันนี้มารถนั่งก็ได้
แป๊บนึงครับปรับแสงสว่างหน่อย นั่นคือความเร็วนี่หว่า บัดโถ ขึ้นไปดาดฟ้าดีกว่า ขึ้นไปดาดฟ้าดีกว่า คนจะพ้นข้ามา ขึ้นไปดาดฟ้า ขึ้นไปดาดฟ้า ดาดฟ้า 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 แต่ฝนเยอะก็ไม่ดี สวย งามมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย